มีวันหนึ่ง ในช่วงแบบหลังจากจบจาก Honda Face ปีที่แล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติคุณมีเงินสักก้อนหนึ่งอ่ะ คุณสามารถเป็นแบบ GP4 ลุคเก่าของคันนี้ได้ในเวลาแค่แบบชั่วโมงต่อชั่วโมงพ่อค้าอะไรมีกับลูกชิ้นประกอบได้หมดทุกอย่าง เราเริ่มมาหาแล้วว่า เราอยากต่างจากคนอื่นเราเริ่มแบบ อยากดูให้มันดูแบบว่ามันดูเป็นรถที่แบบมันทำตามยากคืออยากบอกว่าเป็นตัวตนหรือเป็นคันเดียวในโลกเพราะว่าอะไรแต่งพวกนี้มันหาซื้อได้หมด ก็คือเราก็เลยรู้สึกว่าเราเคยมีภาพจำว่าเราเคยเห็นแจ๊สที่เป็น J Racing มันเท่ ก็อยากแต่ง JS Racing นี่แหละแล้วก็พอมานั่งคิดต่อมาว่าอยากได้สีอะไรที่แบบ มันดูว่าไม่มีความแบบฉูดฉาดเกินไปไม่ได้ดูแบบตะโกนเกินไป หรือว่าไม่มีความว่าแบบมันดูว่าแบบเฮ้ยเป็นรถซิ่งเกินไปตอนนั้นกระแสกำลังมาก็คือพี่เบียร์ใบหยกทำ Supra ทำ Z ทำ S15 อะไรอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าหน้า JS มันเหมือนหน้าของ350Z ของพี่ยศเราก็เลยรู้สึกว่ามันสีทองไปได้ว่ะแล้วเราก็เองก็ชอบแบบ Top Secret อยู่แล้วด้วยก็เลยทำเป็นสีทอง Top Secret ไปเลย